ไม่โผล่หัวด้วยเฮ้ย ซอมบี้ ปุ๊บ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  รูดเหรียญหมดเก็บเหรียญละ100ทำไมวันนี้มันมันยังวะ แต้มกูโดดไป 4,000 แล้วอะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ
ตอนนี้ทางร้านจัดโปรรับภาคใหม่เติม CP ครั้งแรกลดสูงสุดถึง 40% เติมได้ทั้ง PC Mobile PlayStation และ Steam นะครับ ส่วนของ Mobile เติมกับทางร้าน CP เข้า Mobile โดยตรงสะดวกสุดๆ
Skin Set Monster Energy Bundle ของ Call of Duty Black Ops 6 ก็มีมาขายแล้วเหมือนกันนะครับ
แล้วก็อย่าลืมตอนใช้บริการใส่โค้ด TGHAWKEZ ด้วยนะครับ ได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Black Ops 6 นะครับ ก็เปิดมาได้เกือบ 1 อาทิตย์แล้วนะ หลายคนก็ยังเก็บเวลปืนกันไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการเก็บเวลปืนและเวลตัวละครแบบรวดเร็วมากๆ มาให้ทุกคนเนี่ยไปลองทำกันดูนะครับ อย่างแรกเรามา set loadout กันก่อนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ เราจะทำให้ตัว Specialist ตัวนี้นะครับเป็น Strategy ตัว Strategy เนี่ยมันจะทำให้เราเวลาทำ Object เกี่ยวกับโหมดนั้นที่เราเล่นนะครับ มันจะบวกแต้มอีก 50 เป็นโบนัสนะครับ ซึ่งการที่จะทำให้ตรงนี้เป็น strategy นะ เราต้องมาเลือก perk เขียวตรงนี้ให้ครบ 3 ช่องนะครับ อันแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวกันระเบิดนะ เหมือน EOD นั่นแหละครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ใช้เป็นตัวนี้ อันที่ 3 ก็เป็น Quarter Master นะครับ ซึ่งไอ้ perk ช่องที่ 3 เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถ re equipment ของเราได้ด้วย ซึ่ง equipment ที่เอาไปนะครับผมใช้เป็น smoke นะ ตอนแรกเนี่ย อย่างที่เราเคยทำกันเนี่ย เราจะใช้ไอ้ตัวdecoy ใช่ไหมครับ ที่มันมาเร่งเวล แต่ว่า decoy เนี่ยมันโดน nerf ไปนะครับ ผมเอา smoke มาใช้แทน ซึ่ง smoke ในภาคนี้เนี่ย เมื่อเราปาไปแล้วเพื่อนยิงอ่ะ เราก็ได้ assist เหมือนกันนะครับ ก็ช่วยเร่งเวลอีกทีนึงนะ ส่วนเรื่องฟรีอัปเกรดเนี่ยผมมีแนะนำอยู่2อันนะ เรื่อง Assault Pad กับ Trophy นะครับทำไมถึงเป็น Trophy เพราะว่า map ที่ผมจะพาไปเล่นเนี่ยมันเป็นโหมดแบบ map เล็กนะ Trophy เนี่ยมันแทบจะกันทุกระเบิดเลยที่ผ่านมันนะครับ เราโยนไปตรงกลางๆแอบๆหน่อยเนี่ย ใครปาอะไรมานะครับ เมื่อ Trophy มาทำงาน เราก็ได้ EXP อีกนะครับผม ส่วนผมก็สลับกันไป 2 อันนี้นะครับในการเล่นปั๊มเวลนะ แล้วก็โหมดการเล่นนะครับให้เรามานี่เลยทุกคน กด Find Match นะครับ พอเรากด Find Match นะครับ มันจะขึ้น feature ตรงนี้มา 3 อัน ให้เราเลือก Face Off นะครับ จะเล่นแบบ Hardcore หรือ Normal ก็ได้นะ แต่ผมส่วนใหญ่ผมจะเล่น Normal นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นการเล่นโหมดแบบ Kill Confirm นะ คือผมไปวิ่ง 5-6 นาทีนะครับ เก็บป้ายยิงคน ผมได้ 8,000 ใน 5-6 นาทีนะทุกคน จบแมตช์ได้โบนัสเป็นหมื่นนะครับ ภายใน 5-6 นาทีย้ำอีกทีหนึ่งเลย ซึ่งถ้า Hardcore เนี่ยมันวิ่งเก็บยากนิดนึงนะ มันโดนเศษกระสุนก็ตายแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่า Face Off เนี่ยมันไม่ได้ Kill Confirm ตลอดนะ มันจะมีอยู่ 3 โหมดนะครับผม 4 โหมดอะหรือถ้าใครแบบคิดว่าไม่อยากหา Kill Confirm จริงๆนะ ก็สามารถกดแบบธรรมดาแล้วเลือกแต่ Kill Confirm ได้เลย แต่ว่ามันจะแมตช์มันไม่จบเร็วเท่าแบบ Face Off นะครับ มันวิ่งเก็บง่ายกว่าด้วย map มันสั้นนะ ก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่าผมเก็บยังไงใน map เล็ก ๆ แบบนั้นนะครับผม ตาย ตาย เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่ตาย เฮ้จอดวันนี้ซิ่งครับวันนี้ซิ่งไอ้นอนเต็มว่ะเฮ้ยวันนี้สดชื่น ตื่น10 โมงสดชื่น
นอนเยอะ
นอนเยอะ นอนเยอะ gaming ไม่โผล่หัวดิเฮ้ย ซอมบี้ ปุ๊บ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  รูดเหรียญหมดเก็บเหรียญละ100
คิว confirm
เก็บเหรียญละ100อ่ะ หัวแตก เฮ้ยเพื่อนกูมั่วเพื่อนกูมั่ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคิว confirm 24 ชั่วโมงวะเวลตันเลยอ่ะ
แค่นี้ก็ไปไกลแล้วเฮีย
เหรียญผมเหรียญผม เฮ้ยเหรียญผมเหรียญผม พาสคิว เฮ้ย คุณวางเป้าใส่ผมเหรอเฮ้ยคุณวางเป้าใส่ผมเหรอ หัวแตก ทำไมวันนี้มันมันอย่างวะ โอ้ แต้มกูโดดไป 4,000 แล้ว ต้องมีเพื่อนช่วยปรับ นี่โดดดิ่ง โอ้ยโอ้โหมันปีนนานจังวะไอ้เหี้ยภาคเนี้ยมูเมนทุกอย่างมึงไวโอ้โหปีนเหมือนคนแก่เลยเฮ้ย โอ้ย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 
เกมนี้การนอนกับการยิงปืนแม่ง เหมือนกันเลยนะ นอนกับยืนเนี่ย ไม่ได้ทำให้ปืนนิ่งขึ้นเลยเฮียนอนเออ
แบบความนิ่งอะ มันนิ่งอยู่แล้ว ไม่รู้จะนิ่งไปก่อนไหนโอ้ยโอ้ย เหมือนตัวเรามีแม่เหล็ก 4 นัด หัวแตก พวกคุณได้อีสานเพื่อนผู้ชายมันร่วมส่งกัน <laughs> เฮ้ย เหี้ย ให้กูวิ่งไปเก็บเหรียญบ้างดิ คอมยังเลยอะ
แล้วเราไทยพาร์ทด้วย หมดแม็กก็ดู
โอ้ยโอ้ยข่าวจั๊ว
ปืนสีเขียวนี่ปืนอะไรวะเนี่ย
อุ้ยสะกิดหัว
DMX เราเติมเฟี้ยวแล้วค่อยเติม
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ โหย 8,000 นี่เล่นไปกี่ทีเองวะเนี่ย <laughs> โคตรเร็ว เก็บไป35เหรียญ วันเนี้ย